สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ก็คือเราจะมาเติมสำนวนให้ครบสมบูรณ์และตรงตามความหมายที่เขากำหนดให้นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับสำนวนในวันนี้สำนวนแรกนะคะ เขาบอกว่าเป็นสำนวนที่หมายถึงว่ามีอารมณ์เสียแล้วเอะอะโวยวายเกินเหตุนั่นเองนะคะ หมายถึงกินอะไรนะคะ กินตืดๆเขาก็มีรูปให้ใช่ไหมคะ เหมือนกินตัวอะไรสักอย่างใช่ไหมที่มันอยู่ตามต้นไม้นะคะ สิ่งสิ่งนั้นก็คือ รังแตนนั่นเองนะคะ สำนวนนี้เนาะก็คือกินรังแตนนะคะ จะหมายถึงว่ามีอารมณ์เสียแล้วเอะอะโวยวายเกินเหตุนั่นเอง ต่อมาสำนวนที่สองนะคะ เขาบอกว่าจะเป็นหมายถึงว่ารู้สึกตะขิดตะขวงใจนะคะ เมื่อจะกินน้ำเห็นปลิงอยู่ในน้ำก็เลยกินไม่ลงอ่ะ อันนี้นะคะใบ้มาแล้วนิดนึงเนาะว่ากินน้ำเห็นปลิงนั่นเองเนาะ กินน้ำนะคะ เมื่อกินน้ำแล้วก็เห็นปลิงก็เลยกินไม่ลงนะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบตะขิดตะขวงใจ เออกินดีไหมไม่กินดีไหมอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาอันที่สามอันนี้มีรูปมาให้ เขาบอกว่าหมายถึงที่ไหวตัวหรือรู้ตัวทันเหตุการณ์นั่นเองนะคะ รูปที่เขาใบมาให้รูปแรกคือรูปจมูกใช่ไหมคะ อันนี้คือจมูกนะ ดูในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ อันนี้คือจมูก และอีกรูปนึงคือตัวอะไรคะ คือมดใช่ไหมคะ ดังนั้นมันคือสำนวนที่บอกว่าจมูกมดนั่นเองนะคะ สังเกตไหมคะว่าที่ผ่านมาเขาก็จะเอาพวกสัตว์ใช่ไหมที่อยู่ในเรื่องที่เราเรียนมาเนี่ยมาเป็นสำนวนนะคะ อย่างเช่นกินรังแตน แตนเราก็เรียนมาแล้ว กินน้ำเห็นปลิงนะคะ ปลิงก็มีมดก็มีนะคะ มด จมูกมด ดังนั้นต่อมานะคะ มันจะหมายความว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับสัตว์เนาะ เขาบอกว่ามันจะเป็นสำนวนที่หมายถึงเกี่ยวโยงกันจากหัวถึงหางโดยซัดกันไปเป็นทอดๆนะคะ ดูจากรูปแล้วควรจะเป็นงูใช่ไหมคะ งูทำอะไรอยู่ งูเขากินหางตัวเอง ดังนั้นสำนวนนี้นะคะก็คืองูกินหางนั่นเองนะคะ ก็คือเกี่ยวโยงกันไปเป็นทอดๆใช่ไหม ไม่รู้จบเลยวนกันอยู่มันงูกินหางนั่นแหละนะคะ ต่อมาหน้าต่อมาเปิดหน้าต่อมาค่ะ ไปเติมคำสำนวนต่อกันเลย อันนี้นะคะเขาบอกว่าหมายถึงคนที่มีฐานะต่ำต้อยพอได้ดีก็มักแสดงกิริยาอวดดีลืมตัวนะคะ อ่ะ อันนี้เห็นไหมมีคนแบกหามอยู่นะคะ เขาเรียกว่าวอใช่ไหมคะ มีตัวหนึ่งที่เขาชี้ว่ามันนั่งอยู่บนวอ เจ้าตัวนั้นคือคางคกนั่นเองนะคะ คางคกขึ้นวอเนาะ ต่อมานะคะ อันที่หก อันนี้นะคะ เห็นผู้ชายใช่ไหมเล่นดนตรีแล้วก็มีสัตว์ชนิดนึงอยู่ข้างหลังคือควายนั่นเองนะคะ เขาบอกสำนวนเนี้ยจะหมายถึงว่าสั่งสอนแนะนำคนโง่มักไม่ได้ผลเสียเวลาเปล่านะคะ มันคือสำนวนสีอะไรเอ่ย สีซอ ให้ให้ใครฟังตัวข้างหลังคือควายสีซอให้ควายฟังนั่นเองนะคะ ต่อมาอันที่เจ็ดเป็นรูปหมาใช่ไหมหมากับกิ่งอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเขาบอกมันจะหมายถึงคนที่เก่งแต่พูดนั่นเองนะคะ คนที่เก่งแต่พูดสำนวนนี้คืออะไร เป็นรูปเห่าใช่ไหมคะ ตืดตืดเป็นรูปหมาก็หมาเห่า หมาเห่าอะไรแห้งคะในสำนวนไทย หมาเห่าใบตองแห้งนะคะ ต่อมาอันที่แปด อันที่แปดมีรูปงูมีรูปปลา สำนวนนี้จะหมายถึงว่ารู้เล็กๆน้อยๆนะคะ รู้ไม่จริง รู้แบบรู้แบบผิวเผินนะคะ ไม่ได้รู้ลึกลงไปนะคะ เขาเรียกว่ารู้แบบงูงูปลาปลานั่นเอง ต่อมาอันที่เก้า อันที่เก้าเห็นเป็นสัตว์สองตัวตีกันใช่ไหมคะ เขาบอกว่าหมายถึงยุ่งเหยิงแล้วก็สับสนปนเปกันไปนะคะ รูปนี้สัตว์สองตัวที่กำลังตีกันลักษณะเหมือนตัวอะไรคะ เหมือนแมงวันไหม ไม่ใช่นะคะ เหมือนยุงนั่นเองนะคะ สำนวนนี้ก็คือยุ่งเหมือน ยุง ยุงมันทำอะไรกันอยู่คะ ตีกันนั่นเองอ่ะ ยุงเหมือนยุงตีกันนะคะ และสำนวนสุดท้ายสำนวนที่สิบนะคะ เป็นรูปมะม่วงแล้วก็มี สัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่อยู่บนมะม่วง เขาบอกว่าสำนวนนี้จะหมายถึงชายที่ปองรักหญิงข้างบ้านใกล้นะคะ เอ้ย หญิงข้างบ้านที่อยู่ใกล้กันหรืออะไรแบบนี้นะคะ และคอยกีดกันไม่ให้ชายอื่นมารักนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ สังเกตเห็นตัวอะไรใช่ไหมคะ ที่อยู่บนมะม่วง ตัวนั้นก็คืออะไรอยู่บนมะม่วงคะ มดเนาะ มดธรรมดาไม่ได้ต้องมดแดงนะคะ มดแดงแฝงพวงมะม่วงนั่นเองนะคะ โอเค เราไปทบทวนกันอีกรอบ อันแรกนะคะ สำนวนแรกก็คือ กินรังแตน หมายถึงมีอารมณ์เสียแล้วเอะอะโวยวายเกินเหตุ สำนวนที่สองนะคะ ก็คือกินน้ำเห็นปลิงนะคะ มีความหมายว่ารู้สึกตะขิดตะขวงใจนะคะ เมื่อจะกินน้ำเห็นปลิงอยู่ในน้ำก็กินไม่ลงนั่นเอง ต่อมาอันที่สามนะคะ สำนวนที่ว่าจะมุกมด หมายถึงที่ไหวตัวหรือรู้ตัวทันเหตุการณ์นะคะ อันที่สี่งูกินหาง หมายถึงเกี่ยวโยงกันจากหัวถึงหางโดยซัดกันไปเป็นทอดๆนะคะ อันที่ห้าคางคกขึ้นวอหมายถึงคนที่มีฐานะต่ำต้อยพอได้ดีก็มักแสดงกิริยาอวดดีลืมตัว อันที่หกนะคะ สีซอให้ควายฟังหมายถึงสั่งสอนคนโง่มักไม่ได้ผลเสียเวลาเปล่า อันที่เจ็ดหมาเห่าใบตองแห้งนะคะ หมายถึงคนที่เก่งแต่พูด อันที่แปดรู้งูงูปลาปลานะคะ หมายถึงรู้เล็กๆน้อยๆหรือหรือว่ารู้ไม่จริงนั่นเอง อันที่เก้ายุ่งเหมือนยุงตีกันนะคะ หมายความว่ายุ่งเหยิงนะคะ หรือว่าสับสนปนเปกันไปนะคะ และอันที่สิบมดแดงแฝงพวงมะม่วง หมายถึงชายที่ปองรักหญิงข้างบ้านนะคะ หรือว่าหญิงที่อยู่ใกล้กันนะคะ แล้วก็คอยกีดกันไม่ให้ชายอื่นมารักนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือสำนวนทั้งหมดทั้งสิบอันนะคะ ในวันนี้เนาะพอแค่นี้กันก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ต่อไปจะเป็นการแยกประเภทของคำนามแล้วเนาะ ถ้าอยากรู้ว่าแยกอย่างไร อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe ไว้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย